ดวงชะตาของชาวราศีพิจิกในเดือนธันวาคมนี้จะเป็นอย่างไรมาดูกันได้จากคลิปนี้ครับ ดาวเจ้าเรือนตัวตนหรือเจ้าเรือนตนุลักษ์ของชาวราศีพิจิกคือดาวอังคารนะครับการที่ดาวอังคารของคุณนะครับโคจรไปอยู่ในภพเรือนของวินาศและได้ตำแหน่งเป็นเพียงแค่ปลาเรียกได้ว่านะครับในช่วงตั้งแต่ต้นเดือนตั้งแต่วันที่หนึ่งจนถึงวันที่สี่ครับจังหวะที่ดาวอังคารอยู่ในเรือนของวินาศแบบนี้ส่งผลทำให้ชาวราศีพิจิกจะมีจิตใจที่ห่อเหี่ยวหรือชาวราศีพิจิกนะครับหลายๆคนจะรู้สึกว่าทำอะไรก็มักจะไม่ค่อยได้ดั่งใจตามที่เราคาดหวังตามที่เราคิดเอาไว้นะครับเพราะเนื่องจากว่าอิทธิพลของดาวอังคารค่อนข้างได้ตำแหน่งที่อ่อนแอไม่ค่อยเป็นใจสักเท่าไหร่แถมอยู่ในภพเรือนของวินาศวินาศคือทำอะไรก็มักจะไม่ค่อยประสบความสำเร็จนั่นเองครับแล้วก็จิตใจของคุณค่อนข้างห่อเหี่ยวจิตใจของคุณค่อนข้างจมดิ่งได้ด้วยเช่นเดียวกันครับในช่วงจังหวะที่อังคารของคุณได้ตำแหน่งประอยู่ในเรือนวินาศนั่นเองแต่นะครับหลังจากวันที่สี่ธันวาคมเวลา เจ็ดนาฬิกายี่สิบเจ็ดนาทีเป็นต้นไปดาวอังคารของคุณจะยกออกจากเรือนวินาศเข้ามากลุ่มชะตาลัคนาของชาวราศีพิจิกและเปลี่ยนจากตำแหน่งที่เป็นปลาเมื่ออยู่ในวินาศเข้ามาเป็นเกษตราธิบดีกุมลัคนาครับและยังไม่ใช่เพียงแค่เกษตราธิบดีอย่างเดียวเท่านั้นนะครับยังติดตำแหน่งเทวีโชคอีกด้วยเทวีโชคคืออะไรเทวีโชคคือโชคลาภโชคดีจากผู้หญิงอีกด้วยนั่นเองครับส่งผลทำให้ชาวราศีพิจิกนะครับในช่วงเวลานี้ประสบความสำเร็จเป็นอย่างดีคิดจะทำอะไรก็จะมีเรื่องราวของความสมบูรณ์เกิดขึ้นหรือมีเรื่องราวที่คุณจะรู้สึกว่าเข้าทางคุณมากขึ้นกว่าเดิมอย่างแน่นอนครับจิตใจของคุณจะแข็งแรงมากขึ้นเพราะอิทธิพลของดาวอังคารก็เป็นดาวแห่งความขยันอยู่แล้วครับเมื่อความขยันมากลุ่มลัคนาก็เท่ากับว่าตัวตนของชาวราศีพิจิกในช่วงเวลานี้จะรู้สึกมีไฟในการที่จะประสบความสำเร็จอยากจะรู้สึกถึงในเรื่องราวของการที่มีเรี่ยวมีแรงในการขยันขันแข็งมากยิ่งกว่าเดิมนั่นเองครับส่งผลทำให้นะครับในเดือนธันวาคมนี้ดวงชะตาของชาวราศีพิจิกจะเริ่มมีอะไรดีๆเข้ามาแล้วล่ะครับเพราะตัวของคุณเองนะครับแข็งแรงเป็นอย่างดีเลยทีเดียวทำอะไรคาดหวังอะไรต้องการสิ่งไหนหรืออยากจะได้อะไรก็มักจะสมปรารถนาเกิดขึ้นนั่นเองครับโดยเฉพาะนะครับในเรื่องของสภาวะจิตใจคุณจะมีแรงขับเคลื่อนเป็นอย่างดีครับมีแรงมีไฟเป็นอย่างดีเลยทีเดียวครับในช่วงตั้งแต่วันที่สี่ธันวาคมเป็นต้นไปครับต่อมานะครับมาดูกันต่อในเรื่องการงานของชาวราศีพิจิกกันบ้างนะครับสำหรับดาวเจ้าเรือนการงานของชาวราศีพิจิกก็คือดาวอาทิตย์ครับการที่ดาวอาทิตย์ของคุณนะครับมากลุ่มลัคนาของชาวราศีพิจิกตั้งแต่วันที่หนึ่งจนถึงวันที่สิบหกนะครับเรียกได้ว่าครึ่งเดือนแรกของเดือนธันวาคมครับชาวราศีพิจิกนะครับจะมีเรื่องราวเกี่ยวกับการหมกมุ่นในความสำเร็จเกี่ยวกับการงานอย่างเต็มที่หรือนะครับเรียกว่างานเข้าแบบรัวๆเลยทีเดียวครับฉะนั้นนะครับต้องบอกว่าใครนะครับที่ทำธุรกิจส่วนตัวหรือใครนะครับที่ทำค้าขายอะไรก็แล้วแต่นะครับคุณจะได้ผลประกอบการที่ดีมากๆนะครับเพราะว่า งานมาแบบเต็มๆครับเรียกว่างานมารัวๆกันเลยทีเดียวแต่นะครับสำหรับใครนะครับที่ทำงานประจำอันนี้เหนื่อยนิดนึงครับเพราะเรียกว่างานมาล้นมือเลยงานมาทับตัวนั่นเองครับทำให้รู้สึกว่าช่วงนี้กดดันและอึดอัดเกี่ยวกับการงานได้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับแต่ว่าอิทธิพลของการที่เรียกว่าดาวอังคารของคุณมีความแข็งแรงมีความเข้มแข็งเป็นอย่างดีสุดท้ายคุณก็จะสามารถนะครับเอาตัวรอดไปได้แล้วก็แก้ปัญหาต่างๆเกี่ยวกับการงานของคุณไปได้เช่นเดียวกันนะครับซึ่งจุดดีๆของคุณนะครับจะเกิดขึ้นในวันที่สิบหกธันวาคมเวลา สิบห้านาฬิกายี่สิบสองนาทีนะครับจังหวะที่อาทิตย์ของคุณยกออกจากพิจิกเข้าไปสู่ในเรือนของราศีธนูครับอาทิตย์ณเรือนธนูเรียกว่าอาทิตย์อยู่ในเรือนคู่มิตรกันนะครับหรืออยู่ในเรือนพฤหัสนะครับเป็นดาวคู่มิตรอาทิตย์พฤหัสอยู่ร่วมกันเรียกว่าส่งเสริมกันเป็นอย่างดีจึงส่งผลทำให้นะครับอาทิตย์ณตำแหน่งนี้นะครับเป็นอาทิตย์ที่ให้คุณแก่ชะตาเป็นอย่างยิ่งนะครับและก็เป็นภพเรือนของกดุมภะหรือภพเรือนการเงินของชาวราศีพิจิกอีกด้วยครับยิ่งส่งผลทำให้นะครับชาวราศีพิจิกใครคาดหวังเกี่ยวกับการงานที่ประสบความสำเร็จใครคาดหวังผลลัพธ์ของงานจะประสบความสำเร็จตอนนี้แหละครับเรียกได้ว่าทุกๆการลงทุนของคุณหรือทุกๆการลงแรงของคุณไม่เสียเปล่าครับมันจะสร้างเป็นลาภผลมันจะสร้างงอกเงยเป็นเรื่องราวของการเงินให้กับชาวราศีพิจิกนั่นเองครับส่งผลทำให้ในช่วงเวลานี้ใครนะครับทำธุรกิจอะไรก็แล้วแต่ผลลัพธ์ของคุณจะเริ่มเกิดแล้วนั่นเองครับจะผลิดอกออกผลให้คุณได้เก็บเกี่ยวผลผลิตเกิดขึ้นในช่วงเวลานี้นั่นแหละครับทำให้ชาวราศีพิจิกในช่วงจังหวะตั้งแต่วันที่สิบหกธันวาคมเป็นต้นไปจะมีเรื่องราวการงานที่ลงล็อกเป็นอย่างดีได้รับการ support สนับสนุนเกี่ยวกับการงานเป็นอย่างดีเช่นเดียวกันครับเรียกว่าทำอะไรก็มักจะประสบความสำเร็จเป็นอย่างดีนั่นเองครับทำให้ในช่วงเวลานี้นะครับสำหรับการงานของชาวราศีพิจิกนะครับใครคาดหวังเกี่ยวกับงานใหม่ก็จะประสบความสำเร็จเป็นอย่างดีครับใครคาดหวังนะครับในการขอความช่วยเหลือจากเกี่ยวกับในเรื่องการงานแล้วแล้วก็ก็จะประสบความสำเร็จได้รับการสนับสนุน support เป็นอย่างดีเพราะว่าอาทิตย์ของคุณหรือดาวเจ้าเรือนกัมมะการงานไปอยู่ในเรือนของคู่มิตรนั่นเองมีการเกื้อกูลกันเป็นอย่างดีมีมิตรสหายที่เข้ามาช่วยเหลือคุณนะครับทำให้การงานของคุณนะครับจะมีจุดดีๆส่งเสริมให้คุณสำเร็จเกิดขึ้นนั่นเองครับฉะนั้นครับในช่วงจังหวะนี้หรือในเดือนนี้ของคุณตั้งแต่ครึ่งเดือนหลังมีความสำเร็จเกี่ยวกับการงานอย่างเต็มที่เลยครับให้ชาวราศีพิจิกได้ประสบความสำเร็จให้ชาวราศีพิจิกได้มีความชื่นใจกับเขาแล้วล่ะครับต่อมานะครับมาดูกันต่อในเรื่องการเงินของชาวราศีพิจิกกันบ้างนะครับสำหรับดาวเจ้าเรือนการเงินของชาวราศีพิจิกก็คือดาวพฤหัสนะครับการที่ดาวเจ้าเรือนการเงินของคุณโคจรไปอยู่ในภพเรือนของราศีกุมนะครับซึ่งเรือนนี้เป็นเรือนของพันธุหรือเรือนครอบครัวและก็สินทรัพย์ชิ้นใหญ่ไม่ว่าจะเป็นบ้านรถที่ดินนะครับทำให้ในช่วงเวลานี้ของคุณนะครับอาจจะมีเรื่องราวเกี่ยวกับการเงินที่คุณอาจจะสูญเสียไปเกี่ยวกับการซ่อมรถหรือนะครับปรับปรุงบ้านเกิดขึ้นได้หรือหลายคนนะครับก็อาจจะคิดอยากจะมีบ้านใหม่และอยากจะมีสินทรัพย์ใหม่ๆอย่างเช่นรถได้ด้วยเช่นเดียวกันทำให้ในช่วงเวลานี้คุณจะมีรายจ่ายเกี่ยวกับสิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นนั่นเองครับแต่จุดที่ดีหรือข้อที่ดีก็มีอยู่เช่นเดียวกันครับก็คือในเรื่องราวของการที่เรียกว่าดาวพฤหัสไปอยู่ในเรือนของพระราหู ขณะที่เรือนราหูนะครับมาเล็งลัคนาสำหรับตัวของคุณนะครับส่งผลทำให้ช่วงเวลานี้ถ้าเกิดนะครับคุณคาดหวังเกี่ยวกับในเรื่องของการได้รับการสนับสนุน support เกี่ยวกับในเรื่องของคู่ครองก็จะประสบความสำเร็จเป็นอย่างดีเช่นเดียวกันนั่นเองครับเพราะอิทธิพลของการที่เรียกว่าราหูติดเงาเรือนคู่มานั่นเองทำให้นะครับใครคาดหวังเกี่ยวกับความช่วยเหลือจากคู่ครองนะครับก็จะได้รับการช่วยเหลือ support เรื่องการเงินได้ดีเช่นเดียวกันและนอกจากนั้นนะครับจุดที่น่าสนใจอีกอย่างหนึ่งครับก็คือการที่ดาวพุธนะครับยกเข้ามาในวันที่สี่ธันวาคมเวลา สิบแปดนาฬิกายี่สิบนาทีนะครับพุธของคุณครับมาจากภพลาภะเข้ามาสู่ในเรือนของราศีธนูครับทำให้ในช่วงเวลานี้สำหรับชาวราศีพิจิกเรียกว่าลาภะมาอยู่การเงินโชคลาภมาอยู่การเงินเรียกได้ว่าตั้งแต่วันที่สี่ธันวาเป็นต้นไปเวลา สิบแปดนาฬิกายี่สิบนาทีส่งผลลัพธ์ในเรื่องราวของการที่เรียกว่าคุณจะมีเรื่องราวของการที่ได้เงินมาแบบฟลุกๆเกิดขึ้นหรือมีเกณฑ์การที่ใครคาดหวังเกี่ยวกับเรื่องการเงินก็จะมีความราบรื่นเกิดขึ้นหรือสมปรารถนาเกิดขึ้นนะครับแม้ว่าดาวพุธในตำแหน่งนี้ได้ตำแหน่งเป็นเพียงแค่ประก็ตามแต่อย่างน้อยๆนะครับเขาก็อยู่กับอาทิตย์อาทิตย์กับพุธนะครับหรือหนึ่งเนี่ยฮะเท่ากับว่าเป็นดาวที่เกื้อกูลกันเป็นดาวคู่วิชาการคุณจะมีหลักคิดหลักการและการพูดจาที่น่าเชื่อถือเกิดขึ้นครับพูดจาก็มีโอกาสเป็นเงินเป็นทองเกิดขึ้นนั่นเองครับเรียกได้ว่าช่วงเวลานี้นะครับมันจึงจะเป็นลักษณะของการที่คุณสามารถสร้างเงินสร้างทองจากความน่าเชื่อถือของคุณได้ด้วยเช่นเดียวกันนั่นเองครับซึ่งนั่นหมายความว่านะครับในเดือนธันวาคมนี้สำหรับด้านการเงินของชาวราศีพิจิกถือว่าเป็นจุดที่ลงตัวเป็นอย่างดีถือว่าค่อนข้างดีมากๆเลยทีเดียวครับเรียกว่าทุกๆการลงทุนจะไม่สูญเปล่าทุกๆการลงทุนจะสามารถสร้างเงินสร้างทองให้กับชาวราศีพิจิกเกิดขึ้นได้ในเดือนนี้นั่นเองครับต่อมานะครับมาดูกันต่อในเรื่องความรักของชาวราศีพิจิกกันบ้างนะครับต้องบอกได้เลยครับว่าความรักของชาวราศีพิจิกในเดือนนี้จะไม่ได้ดีเหมือนการงานและการเงินของคุณแล้วละครับเพราะว่าอิทธิพลของการที่เรียกว่าดาวคู่ครองของคุณโคจรเข้าไปอยู่ในเรือนของเสาร์ครับทำให้นะครับในจังหวะที่ดาวศุกร์นะครับย้ายในวันที่สามธันวาคมเวลา สิบห้านาฬิกาสี่นาทีเข้าไปสู่ในเรือนของเสาร์แถมเจออิทธิพลของดาวเสาร์นะครับได้ตำแหน่งเป็นเกษตราธิบดีเข้ามาเบียดเบียนอีกด้วยครับเรียกว่าศุกร์กับเสาร์นะครับเป็นดาวคู่ศัตรูกันส่งผลทำให้ดาวศุกร์ของคุณเสียหายเลยครับหรือเรียกว่ามีความอึดอัดมีความกดดันในเรื่องของคู่ครองเกิดขึ้นอย่างเต็มที่ครับมีเรื่องราวให้คุณต้องคิดเยอะมีเรื่องราวให้คุณคิดมากหรือมีเรื่องราวให้คุณไม่มีความสุขเกี่ยวกับความรักเกิดขึ้นได้เลยทีเดียวครับในเดือนธันวาคมนี้ส่งผลทำให้นะครับในช่วงจังหวะนี้ความรักของชาวราศีพิจิกค่อนข้างจืดจางค่อนข้างจืดชืดและค่อนข้างมีปัญหาให้คุณต้องเครียดให้คุณต้องกดดันกันเลยทีเดียวครับเพราะฉะนั้นนะครับในเดือนนี้ก็พยายามนะครับที่จะประคับประคองความรักของคุณเอาไปให้ผ่านพ้นดีกว่าครับเพราะว่าดูแล้วนะครับมันจะมีเรื่องราวไม่ค่อยสมหวังหรือไม่ค่อยสมใจที่คุณปรารถนาสักเท่าไหร่ซึ่งแน่นอนนะครับสำหรับใครที่ยังโสดอยู่ในเดือนนี้ของคุณยังไม่ใช่จังหวะนะครับถ้าเกิดใครคิดจะเริ่มต้นอะไรใหม่ๆในช่วงเวลานี้อย่าพึ่งดีกว่าครับรอคอยไปก่อนเพราะว่าในเดือนนี้ตลอดทั้งเดือนครับคุณค่อนข้างมีจุดอึดอัดคุณค่อนข้างมีจุดที่ทำให้คุณนะครับไม่ค่อยได้ดั่งใจ ไม่ค่อยได้ตามหวัง ไม่ค่อยได้ตามคาดเกิดขึ้นเกี่ยวกับความรักนั่นเองครับส่งผลทำให้นะครับใครที่คาดหวังเกี่ยวกับความรักครั้งใหม่ของคนที่ยังโสดอยู่รอไปก่อนไม่ใช่จังหวะของคุณครับส่วนคนที่มีคู่อยู่แล้วอย่างที่บอกไปแหละครับว่ามีจุดอึดอัดมีจุดผิดหวังมีจุดให้คุณนอยเกิดขึ้นครับฉะนั้นก็เพียงแค่ว่าทำใจเอาไว้แต่เนิ่นๆนะครับถ้าเกิดคุณเจอความกดดันอะไรเกี่ยวกับความรักหรือความรักของคุณไม่ค่อยเข้าตาสักเท่าไหร่ในเดือนนี้ก็ให้คุณใจเย็นๆเข้าไว้นะครับรอเดือนหน้าเพราะทุกสิ่งทุกอย่างนะครับเมื่อดวงดาวมาหลุดออกมาจากเรือนของเสาแล้วแล้วก็บอกได้เลยครับว่าจังหวะนั้นจะเริ่มดีขึ้นครับจะเริ่มเปิดโลกให้ชาวราศีพิจิกได้มีความสุขใจกับเขาได้บ้างเกี่ยวกับความรักนั่นเองครับและยิ่งนะครับในภพเรือนของปัตตานีหรือเรือนคู่ครองของคุณนะครับเจอพระราหูมาเล็งสักขนาดนี้นะครับแม้ว่าราหูในตำแหน่งนี้ได้ตำแหน่งเป็นคีตาเกณฑ์ก็ตามนะครับแต่ว่าอิทธิพลของการที่เป็นราหูอยู่ตรงนี้มันก็ยังเป็นผลที่เสียอยู่ดีให้กับชาวราศีเมษนั่นเองครับเพราะว่าราหูนะครับมาเล็งลัคนายังไงก็เจออิทธิพลของการที่เรียกว่าเจอคู่ครองที่ไม่ชัดเจนเจอคู่ครองที่คุณรู้สึกอึดอัดใจเกิดขึ้นแหละครับในช่วงเวลานี้และนี่แหละครับก็คือดวงชะตาของชาวราศีพิจิกในเดือนธันวานะครับต้องบอกเลยครับว่าในเดือนธันวาคมนี้คุณมีจุดของความสำเร็จเกิดขึ้นในชีวิตของคุณนะครับอย่างเต็มที่เลยทีเดียวครับในเรื่องการงานก็จะมีโอกาสประสบความสำเร็จนะครับมีโอกาสได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งหรือเจองานที่คุณถูกใจหรือการงานของคุณปังเหลือเกินนะครับในช่วงเดือนธันวาคมนี้นะครับต้องบอกได้เลยว่าการงานดีอย่างยิ่งในเรื่องการเงินก็เช่นเดียวกันครับการเงินก็ค่อนข้างลงตัวมีโอกาสได้โชคได้ลาภเกี่ยวกับการเงินเกิดขึ้นการเงินสมปรารถนาตามที่คุณคาดหวังตามที่คุณคาดคิดได้เช่นเดียวกันครับแต่ในเรื่องของความรักนะครับในเดือนนี้ไม่ต้องโฟกัสมาหรอกครับเพราะว่าความรักของคุณค่อนข้างจืดชืดจืดจางก็พยายามประคับประคองกันให้ผ่านพ้นไปให้ได้นะครับเพราะเรียกว่าในเดือนหน้าก็เริ่มดีขึ้นแล้วนั่นเองครับเพราะฉะนั้นนะครับบอกได้เลยครับว่าในเดือนนี้ของชาวราศีพิจิกนั้นค่อนข้างมีจุดลงตัวค่อนข้างมีจุดที่ดีเกิดขึ้นเลยทีเดียวครับโดยเฉพาะในเรื่องการงานและโดยเฉพาะในเรื่องการเงินนั่นเองครับแล้วมาพบกันใหม่ในเดือนหน้าครับคำทำนายดังกล่าวเป็นคำทำนายแบบภาพรวมกว้างๆของแต่ละราศีเท่านั้นครับแน่นอนครับว่าคนเกิดราศีเดียวกันครับแต่ครับบางคนทำอะไรก็ประสบความสำเร็จไปซะทุกอย่างส่วนอีกคนนึงทำอะไรก็ล้มเหลวไปซะทุกอย่างเช่นเดียวกันครับจุดที่ทำให้สองคนนี้แตกต่างกันคือพื้นดวงชะตากำเนิดที่แตกต่างกันนั่นเองครับซึ่งผมจะมีสามปัจจัยหลักนะครับในการดูพื้นดวงชะตาแบบเจาะลึกดังนี้ครับปัจจัยข้อที่หนึ่งคือทักษะจรและทักษะกำเนิดไม่เหมือนกันครับแน่นอนครับว่าคนเราเกิดมาแม้จะเป็นราศีเดียวกันแต่ทักษะจรและทักษะกำเนิดจะไม่เหมือนกันครับเพราะฉะนั้นนี่คือจุดเปลี่ยนครับว่าทำไมคนนึงประสบความสำเร็จอีกคนนึงดาวเดินดีเหมือนกันแต่ทำไมเขาไม่สำเร็จเพราะว่าเขาอาจจะมีทักษะที่เป็นกาลีจรนั่นเองครับปัจจัยข้อที่สองนะครับต้องเจาะลึกลงไปจนถึงพื้นดวงชะตาของคนคนนั้นครับแน่นอนครับในราศีจักรนะครับทุกคนจะมีพื้นดวงเดิมของแต่ละบุคคลอยู่นะครับและพื้นดวงเดิมนั้นแหละครับจะยึดติดนะครับว่าดาวจรนะครับที่ผมทำนายณปัจจุบันนี้มันมีเกณฑ์นะครับในการทับ เล็ง กุม หรือโยก หรือจตุโกณนี่แหละครับจึงเป็นสิ่งที่สำคัญมากนะครับในการเป็นปัจจัยชี้ขาดว่าทำไมดวงชะตาคนนั้นถึงดี แต่ดวงชะตาคนนี้ถึงไม่ดีตามคำทำนายนั่นเองครับเพราะว่านะครับในพื้นดวงของแต่ละบุคคลย่อมแตกต่างกันไปนั่นเองครับปัจจัยข้อที่สามคือการดูดวงแบบเจาะลึกลงไปจนถึงไส้ชะตาเลยทีเดียวครับต้องบอกว่าการดูดวงแบบเจาะลึกลงไปจนถึงไส้ชะตา หรือดวงการดูดวงแบบนวางจักรนะครับผสมกับการดูดวงแบบราศีจักรผนวกเข้าด้วยกันเป็นการดูดวงแบบที่เพิ่มความแม่นยำแบบทวีคูณเข้าไปแบบขั้นสูงสุดนะครับนี่จึงเป็นการดูดวงแบบการันตีได้ว่าคุณสามารถเจาะลึกในดวงชะตาของคุณอย่างแท้จริงเกิดขึ้นได้ครับและสามสิ่งนี้แหละครับจะเป็นจุดสำเร็จนะครับว่าทำไมดวงของคุณจึงแตกต่างกันบางคนครับราศีเดียวกันแท้ๆแต่คนนั้นดวงดีและคนนี้ทำไมกลับดวงไม่ดีสำหรับใครนะครับที่สนใจดูดวงชะตาแบบเจาะลึกจนไปถึงไส้ดวงชะตาเลยทีเดียวแอดไลน์ของผมมาได้เลยครับครับอย่าลืมกดติดตาม Subscribe และกดกระดิ่งช่องของผมเอาไว้ด้วยนะครับเพื่อไม่พลาดโอกาสดีๆในคำทำนายใหม่ๆที่จะมีมาในทุกๆสัปดาห์และทุกๆเดือนครับ